เขาบอกไม่ทันคือยังมีไหมเนี่ยพี่นมเปรี้ยวนะเขาบอกไม่ทัน
กล่องนี้หมด ไม่กล่องใหญ่หมดเดี๋ยวตอนนี้เหลือกล่องเล็ก
ตอนนี้เหลือกล่องเล็กกล่องเล็กกล่องใหญ่หมด
ใช่ขายกล่องเล็กก่อน
อันนี้น้องเปรี้ยวเด็ก
แต่กล่องเล็กดีนะกินไม่ต้องกินเยอะ
น่ารักน่ารัก
กินน้อย
ผมก็กินที 10 กล่องได้เหมือนกันแหละ
จริงๆน่ารักไซส์เป็น
212หาร48นะคะ
ไซส์จริงๆน่ารัก
4.4 บาท
โอ้
4 บาท
4 บาท
4 บาท
ปกติเท่าไหร่อะประมาณ
อันนี้หนึ่งหนึ่ง4 บาท
คือบรรดา
โกเซต
แบบแม่ๆหรือครอบครัวที่เขาซื้อกินให้ลูกประจำอยู่แล้วพอเขาเห็นราคาดีปุ๊บเขากด
เลิศ
เขากดก่อนไงมันหมดก่อนที่จะขายไง
จริงเขารู้ไงเขาเลยต้องรีบกดไง
คือเขามาเลือกดูของก่อนอะไรเงี้ย
โซเอาเลยอ่ะสุดยอดมากดูดิสุดยอดจริงหมดไวมาก
ก่อน
การนั่งเหมือนป้าเลย
ใช่การ
แจ้แจ้มาเป็นแจ้แล้วตอนนี้
คนเยอะมากเลยก็เลยให้คนอื่นขายดีกว่า
เออ
คือกล่องใหญ่หมดไปแล้วตอนนี้เหลือแต่กล่องเล็กกันที่ดู
ทุกคนคะเหลือแต่กล่องเล็กนะคะ และอันนี้กล่องเหลือตกกล่องละ4 บาท ขายถูกเหมือนแจกฟรีค่ะทุกคนเอาเลยค่ะ รีบกดตะกร้าเลยนะคะเพราะกล่องใหญ่หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ้าวเดี๋ยวไอ้แน็กจะดูดนมให้ดูนะคะนะ
จัดไป
มึงฟัง
ดูนมกองพูดให้ครบประโยคนมดัชมิล
นมกล่องให้ดูนะคะ ซึ่งไซส์นี้นะคะมินิ
사이즈 very น่ารักจริงๆ
เล็กกว่าตัวกูเยอะเลย
มึงแช่เย็นมาให้กูด้วย
ไอ้แน็กดูดิ มูมันเล็กเล็กกว่าหน้า
ไอ้กูชอบอย่างเงี้ยคือเด็กๆก็ชอบ
แกดูใช่
มาค่ะเราจะมาดูดนมกันนะคะทุกคน
นมกันทั้งแก๊งเลยค่ะไปค่ะ
นะพี่อยากดูนมนมให้ดู
เดิมเดิม
เราจะมาดื่มนมกันนะคะทุกคน
เรามาดื่มดื่มน้ำกันเถอะ
อุ้ย ลายมินเนี่ยนด้วยนะ
ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ
เออไป
ดื่มแล้วเลยทำเยอะเทอะ
อันนี้สตรอเบอรี่น่ารัก Oh my god
บางครั้งคนเราเนี่ยทุกคนกล่องหนึ่งอะแค่4 บาทใช่ไหม
นะ พีท
4 บาท 4 บาท
กล่องหนึ่งแค่ 4 บาท แต่ถ้าหมูว่าคุณแบบเอ้ยอยากประหยัดกล่องหนึ่งเรากิน2 คนก็ได้
คนละ2 บาท
เหลือ2 บาท
ทุกคน 여러분 이거 진 짜
ไม่สิมึงประหยัดหน่อยกล่องหนึ่งกิน 2 คนก็ได้
진짜 맛있 어요.
ประหยัดไอ้กูคอแห้ง
근 데 จริงๆอร่อย
ชอบมากอร่อยมาก
พี่ลองกินแล้ว
คือแม้แต่ขนาดขวดเล็กอ่ะอร่อยมากผมบอกขนาดไม่เย็น
ดูดไปสามปืน
그러면 จริงๆอร่อยจริงๆ
ยังอร่อยขนาดนี้เลย
trust me อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้อร่อยมาก
อร่อย
อ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วแหละนมเปรี้ยวเด็กๆเนี่ยอร่อยมากอยู่แล้ว
ดัชมิลไงของแท้อร่อยจริงๆครับ
เอามาดีน่าดีน่าดีน่าสูตรนี้
มา
ผู้สูงอายุชอบมาก
ส่งฟรีด้วยนะคะเพื่อนๆส่งถึงหน้าบ้านไม่ต้องไปแบกนะคะ
นี่ไงดีน่าดำ นี่ ยี่ห้อดัชมิลนี่ตอนดัชชีบอยขายโถ
อ๋อ
อยากให้คุยดัชชีบอยเก่า เก่ามากด้วย นี่ดีน่านะครับผมงาดำสองเท่าตัวนี้ครับ
380ได้ 48 กล่อง
ได้ลังหนึ่งได้ลังหนึ่งเลย
อันนี้เรามีเป็นแพ็คลังหนึ่งนะครับผมก็จะมีแบบเยอะๆ
สูตรนี้อร่อยน้ำตาลน้อยด้วย
48 กล่อง
48 กล่อง
เหลือ7 บาทกว่า
กล่องละ7 บาทแล้วกล่องใจเนี่ยนะ
7 บาท
ใช่ปกติข้างนอกขาย10 บาท
กดดูรัวครับกดดูตะกร้าตอนนี้เลยครับพี่น้องทุกคนตะกร้าตอนนี้เลยนะครับกดเหลือแค่กล่องละ7 บาทเราขายแบบเป็นเซ็ตแบบเป็นลังให้ทุกคน
พี่พีค่ะพี่พี
ส่งถึงหน้าบ้านไม่ต้องแบก
ส่งฟรี
ให้พ่อค้าคนนี้เขาขายบ่อยมากดีน่า
สูตรนี้มันแคลน้อยด้วยนะคะ
เข้ามาเลย
กินเลยพี่พีทดูดเลย
ดีน่าแล้วกินดัตมิลอยู่
โอ้งาดำสองเท่างาดำสองเท่า
สำลักเลย
เฮ้ย
อ่ะกินให้หมดก่อนแล้วค่อยขายดีน่าต่อ
พี่พีตั้งใจดูดมากอ่ะ โอ
อร่อยจริงๆมันอร่
้
ผมชอบ
อยจริง
อร่อยอร่อยจริงๆอันนี้จริงๆ
ดีต่อสุขภาพ
อันนี้อร่อยอ่ะดีน่าดีน่านะครับ
อร่อย
ดีน่างาดำ
อ้าวอันนี้ทุกคนที่เคยดูไลฟ์พี่พีกับบุ๋มจำได้ว่า
ใช่เรามาขายหลายรอบมาก
เขากินจริง
คือข้อดีของมันก็คือมันมี
แกะสักเดียวเลยพี่พีท
แล้วแกดูก่อน
เราลองมาฟังอะไรที่เป็นวิชาการบ้างได้ปะ
อ่ะได้
อย่ากดดันอย่ากดดันพี่พีดิ
เขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาลคุณอย่าไปแซวเขาเยอะ
ไม่แต่วันนั้นมีคนเขียนกระดาษให้นะครับ
ไม่มีวันนี้พี่พีต้องจำให้ได้ค่ะ
ไม่คือมันมีงาดำพอมันมีงาดำเนี่ยมัน
ใช่สิพี่หน้ากล่องก็มีงาน
มันช่วยลด
อย่ากดดันอย่ากดดันเขากำลังไหลอยู่อย่าเพิ่งแทง
อิสระ เออมันลด
ไม่ให้เดินอ่ะมันไม่ให้มีชีวิตง่ายๆเลยนะอ่ะ
ไม่คืองาดำอ่ะมันมีสารตัวหนึ่งช่วยต่อต้านอนุมูล
ใจสิ่งนี้
อนุมูลอิสระทำให้แบบอ่อนกว่าวัยใช่ไหมคะ
อิสระ ใช่ใช่ทำให้แก่ช้าลง แล้วก็
นี่คือพี่เปิ้ลหรือพี่ปูควรกิน
ทั้งคู่
เอาเจ๊มากินโชว์สิ
ทั้งคู่
โดนทั้งพี่ทั้งน้องด้วยประเด็นนะ
ไม่แต่เรามีสองสูตรเนาะเรามีสูตรน้ำตาลน้อยกับสูตรน้ำตาลปกติถูกไหม
แต่น้ำตาลปกติหมดแล้ว
เขามีอันเดียวปะ
ฮะ
จะมีแค่
น้ำตาลปกติหมดแล้วตอนนี้ต้องขายน้ำตาลน้อย
น้ำตาลปกติหมดแล้วงั้นกินอันนี้สุขภาพดีกว่า
ขอพักแป๊บนึงพี่แซนเอ้ย
แคบน้อยด้วย
พี่ซันซูมหน้าพี่พีทดูผมเชื่อแล้วว่าเข้าหาหมอหน้าบ่อยดูหน้าเนียนขนาดเนี้ย
พี่พีตั้งใจ
หน้าใสมาก
พี่ดูดิ
จริงจริง
ดูผิวหน้าดิ
แสดงว่าคลินิกที่โรง
ผิวละเอียดมาก
ไหนต้องไปบ้างละ
พยาบาลนี้ดี
เทียบกับพี่ปูปะล่ะ
แต่ว่าศูนย์ความงามโรงพยาบาลนี้ดี
เฮ้ยมาเทียบมา
ไม่แต่ผมพูดจริง
ผมว่าผิวดี
คือ ไม่โหเจ๊ปูแกโบ๊ะมาขนาดนี้เทียบไม่ได้
เออเขาก็สู้นะ
แต่พูดถึงหน้าพี่พีทเนียนจริง
โล
เนียนมากเลยอ่ะ
ในของนี้จริง
หน้าพี่เจมแม่งมีแต่หนวดดูดิ ซูมดูดิ
ผมสายเข้มไง
ตรวจไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะพี่เจม
โอ้หนวดไปครึ่งหน้า
ถ้าผมอยากเลเซอร์ขนผมไปได้ไหมได้ใช่ไหม
ฟรี
โรงพยาบาลไหนอ่ะ
นี่พี่พีดูแลผมนะเคยเอาให้ผมไปเลสิกนะ
คือเฮ้ย
ผมสายตาสั้น
คือเลเซอร์
พี่พีดูแลให้ผมไปเลสิก
เลฟิกทำอะไรฟรีหมดเลย
เลสิกผมมีหมดที่นี่จัดการให้ผมหมดเลย
ที่แล้วฟรีหมดเลย
ใช่
แน็กป่ะแน็กป่ะ
ป่วยไข้
ยันวัคซีนอ่ะพี่พีดูแลผมยันวัคซีนอ่ะ
ป่วย เอ้ย โอ้โห
พี่พีดูกดดันมาก
ต้องป่วยไม่สบายไปได้อ่ะไม่ฟังกูเลย
อะไรนะ
จริงจริงนะนี่ฝากเนื้อฝากตัวพี่พีไปเลย
ฝากด้วยนะพี่
ผมป่วยนี่ทำงานเยอะเหนื่อย
โอเคได้ครับได้ครับ
อย่าลืมนะพี่นะผมป่วยเขามาเยี่ยมอีกนะ
ได้ เดี๋ยวนะกล่องละ11 บาทนะครับกล่องละ11 บาท
เหลือ7 บาทค่ะพี่
เฮ้ยเปลี่ยนเรื่องไวจังเลยพี่พี
7 บาท
10 บาท
เหมือนกดดัน
7 บาท
7 บาท 7 บาท
7 บาท
หนึ่งผ่านแล้ว
7 บาทอันนี้ 4 บาท
อันนี้4 บาทมีคน
อันนี้ 7 บาท
ให้ราคามาผิด 7 บาท7
ไป
บาทอัน4 บาท
พูดไปย้ำๆเรื่อย
ย้ำนะครับ
7 บาทนะครับ7 บาทช่วยกันซื้อนิดนึงนะครับอันนี้4 บาท7
พี่สลับไป7 บาท4 บาท
บาท4 บาท 7 บาท4 บาท7
แกงแค่ตอน
อีก
บาท4 บาท7 บาท 4 บาท
ให้เขาเห็นชัดๆพูดใช่
อันนี้ได้มินเนี่ยนไปด้วยนะครับ
กี่บาทนะ ได้มินเนี่ยน
ได้ไหมเนี่ย
4 บาท4 บาทอันนี้7 บาท
ได้มินเนี่ยน คือมินเนี่ยนหน้ากล่องอ่ะ
7 บาทแต่อันนี้ไม่ได้มินเนี่ยนไปนะ
หมดเลยนะคะ
พี่ซันกดไปให้หน่อยอยากรู้ว่าหน้าผมสู้ใครได้บ้างดูความเนียนนี่
ได้งานดำไปแทน
สูตรงาดำเนี่ยอร่อยมากๆจริงเลยทุกคน
อ้าวตะกร้าลดปกติอยู่ไหน
คอมเมนต์เต็มไปหมด
ต้องไป
กินได้
คอม
โรงพยาบาล
ทุกวัย
เมนต์กำลัง
พี่พีท
เลยสูตร
เลย
คุณพีทรู้เปล่าเนี่ยหน้าผมเนี่ยใช้ของพี่นะเนี่ย
งาดำเนี่ย
เป็นไง
คือผมใช้ทุกวันนะเวลาดูห่างแล้วมันดูเนียนเลย
เอามีอยู่ในตะกร้านะ
เอาขายเลยพี่พีชขายเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ้าวตะกร้านี้มาแล้วค่ะขายให้หน่อยค่ะ
ฮะ
โอ้ขายเร็วๆพี่ถูก
เดี๋ยวให้เขาขายไอโอยู
นี่
อ๋อขอโทษขอโทษ
ถูนานมากแล้วเดี๋ยวไม่ได้ขายสักที เอาขายหน่อยขายหน่อยคือว่าอยู่นานละให้พี่บุ๋มข
อันนี้เป็น
ด้วยเอา
อัน นี้มาแล้วนะน้ำตาลปกตินะน้ำตาลปกติ
ได้เลย
อันนี้เป็นดัตมิลขวดใหญ่
นะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้วุ่นวายมาก
อันนี้ผมขายดิ
คนเยอะ
เอาอาบน้ำหน่อยเร็วอาบน้ำก่อนค่อยทาหน้าใหม่
คือคนเราต้องอาบน้ำทั้งแกลลอนอย่างนั้นเลย
ดีไนท์
ไม่ถึง300 บาท
2.8 ลิตรครับ 2.8
ใหญ่
เอ
ลิตร
มาก
อเปิดฝาด้วยเปิดฝาด้วยเปิดฝาดิ
อย่าเลย
อย่างจริง
อาบน้ำจริง
คือโคตรคุ้ม
แน็กอย่าไปกลัวเปิดฝาเลย
ๆ 279 บาท
เอาแต่คือว่าอันนี้คือ
เออดมก่อนเปิด
หอ
อ่ะ
ดมก่อน
มมาก
เอาไปเติม
เราอาบอย่างนี้ก็ได้เอาเวลาจะอาบน้ำเราก็ยกมาอย่างนี้
ไม่ลื่นตายเหรอพี่
ไม่ก็เปลี่ยนเป็นฝาปั๊มไงเปลี่ยนเป็นฝาปั๊ม
อ๋อ
หอม หอมหอมสดชื่น
หอม
โอ้โห
กามินหอมมาก
shower จุมแฮ
샤워 좀 해. 샤워 좀 해. คือให้กามินไปเลยหนึ่ง
อ่ะพี่ผมให้ผมขายพี่ผมขาย
อ่ะ
แกลลอน
ที่แบบน้ำเอาใครเอานะคะอันนี้มันปริมาณเยอะมากนะใครเอากดตะกร้าได้เลยนี่
2.8 ลิตรนะเยอะมาก
เยอะมาก
ขวดละเท่าไหร่นะครับ
อาบได้กี่อาบไปทั้งหมู่บ้านอะ
ราคา
เอาไปแบ่งเพื่อนบ้านได้นะ
279
279 บาท
279 บาทเท่านั้นถ้าใครซื้อไปเยอะก็ไปแบ่งข้างบ้านนะครับ
ปกติ
แบ่งข้าง
300 กว่านะวันนี้เหลือแค่ 279 บาทราคาดีมากใครจะเอากดตะกร้าได้เลยนะคะ
แบ่งข้างบ้าน
จริงๆถูกกว่าป้ายเขาแปะป้ายมา334 คนทำโพยก็ทำผิด
ใช่นี่ไงลดลงไปอีกนะคะ
อันนี้เหลือ
มันลดลงไปอีก
น่ารักเก็บคูปอง
279บาท 279
ไม่เก็บ
ได้
บาทนะครับ
คูปองเลยลดลงไปอีก
อันนี้เป็นสูตรกระชับผิว
สูตรกระชับผิว
อันนี้คือกลิ่นขายดีของเขาอยู่แล้วของบีไนท์อันนี้นะคะ
2,800 ml
กดได้เลย
โอเค
หอมไหมคะพี่พีลองเปิดดูหน่อยได้ไหมคะดมให้หน่อย
ไม่มีดมแบบสดชื่น
หอมค่ะ
รอแกผมก็รอเลยแกผมก็รอรีวิวเลยโอ้
เอาใหม่ ดมแล้วหอมแบบสดชื่นเปิดแล้วดมแบบสดชื่น ยังไม่ทันเข้าเราปอดเลยเอาใหม่
ยังไม่ทันเข้าปอดเลยพี่
เอาใหม่ค่ะ
One two three action
ยังไม่ทันเริ่มดมเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆ
มีอะไรก็ไปโรงพยาบาลผมมีโรงพยาบาลอยู่แถวแจ้งวัฒนะ
ดม เอาใหม่เอาดมใหม่ สดชื่
ยึดโรงพยาบาลเขาแล้วเหรอ
น อาบน้ำแล้วสุขสบายพี่
ยึดโรงพยาบาลเขาแล้ว
อันนี้ไปเล่นโฆษณาได้นะผมชอบนะตอนสดชื่นโคตรธรรมชาติเลยเอาใหม่เอาใหม่พี่เอาดมแบบปิดฝาก็ได้อ่ะ
แล้วเมื่อกี้หันหน้ามองเมียเหมือนแบบพอใจยังเลย
ดมแล้วสดชื่นดูอ่ะโฆษณาไหนจ้างพี่ก็ได้อ่ะดมแล้วสดชื่น
Be nice
ฝาเปิดก่อน
ผิดคิวพี่พี
ธรรมชาติธรรมชาติไปแกล้งพี่พี
โอ้ ยน้อง
ดมแล้วสดชื่นอ่ะ
ทกัน อ่ะ one two three action
อ่ะ
Be nice หอม
ชมหน่อยค่ะ
อ่ะไหนลองนักแสดงดูดิอ่ะสมมติดมแล้วสดชื่นแบบธรรมชาติแบบธรรมชาติคือแบบอ่ะโฆษณามันใช้ได้อ่ะเปิดปุ๊บแก้มบุ๋มชอบ
ดีนะ
ว้าว
เอ้ยได้มาได้
พี่ขอดูสิ
เฮ้ยของจริงเฮ้ยของจริงว้าวเลยอะ
อ่ะใครนะจ้างมาคิดดูอ่ะพี่พีชชอบ
ลูกค้าเข้าได้ หอมยังไง
ดู
คน
ดูของจริงดูของจริง
อ่ะดู
จริงๆในไลน์เนี้ยผมน่าสงสารสุดแล้ว
ดู
จริงสงสารพี่พีช
ดูอ่ะ หอมสดชื่นอ่ะอยู่แบบ
Acting
ดูดูดูกามินชอบ
จริง
กามินชอบอ่ะ
เออดู อ่ะหอม
กามินชอบสดชื่น
มองหน้าแน็กจริงเลย
โอเคล่ะ
รู้เปล่า
ไปอยู่กันทั้งคู่อะพี่พีชกันนะ คือต้อง
เอาอย่างนี้ acting คู่พร้อมกันดีกว่า
เอออ่ะนี่อยู่กับพี่พีช
ไปพี่พี acting คู่กันหน่อย
เออ one ชาลี one two three ปุ๊บกามินพีชชอบลูกอยู่ก็แล้วก็หอมอ่ะอ่ะดูอ่ะดูเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะสองคนพร้อมกัน ชอบ
one two three พีชและกามินชอบ
เหมือนแบบว่าปลอมเจอปลอมหน้าเจอกัน ผีเย็นผีอะ
นี่ อ่ะพี่ผมมาดูนักแสดงมืออาชีพเป็นยังไงดูพี่ผมเนี่ยไม่ต้องมีใครบอกอ่ะได้เปิดค่อยเปิดฝา
อ่า
เฮ้ยบุ๋มและเน็กชอบ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่
โอ้โห
ขออีกทีนึงขอคุณเมื่อกี้อีกทีนึง
โอ้โห
เฮ้ยผมก็ชอบ again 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 เออพวกเราชอบความธรรมชาติว้าวกามินและพีชชอบหอมสดชื่น
นะ
one two three
ไม่อยากมองหน้าด้วย
ไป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 พอก่อนพอก่อนเออเออใครจะขายจริงจังขายก่อนเออ
ไม่มีใครกล้ามองหน้าพี่พีทอ่ะ
โอ้โหมีแต่ผมอ่านคอมเมนต์คืออะไรแล้วมีคนบอกเมื่อไหร่พี่พีชจะได้พูดพี่พีชน่าสงสาร
200
อันนี้นะคะ 379ลดเหลือแค่279ลดไป100
อ่ะ 279อ่ะขายดีๆแล้ว
ได้ เป็นแกลลอนเลย
ได้เป็นแกลลอนเลย
Be Nice ใช้เอายาครับ279ราคาโดนใจอย่างนี้เยอะขนาดนี้
แกลลอนหนึ่งปริมาณเท่าไหร่
อันนี้นะครับ
2,200 ml
เกือบ3กิโล
ไอ้2,800 โอ้
มิลลิลิตรเกือบ3กิโล
นี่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 พี่พีช
หายใจข้างนอก
ไอ้เน็กแล้วถ้าสมมติว่าสมมติพี่แซมพี่แซมพี่แซมเปิดพี่แซม
แถมพี่แจ๊
เดี๋ยวด้วย
แล้ว
เดี๋ยว
เอาไปขอไปนะคะไม่ได้เดือดซ้ำพี่แซม
พี่แซม
เยอะเลยอะเยอะเลย
ตาแข็งเลยตาแข็ง
สมมติมึงเรียกพี่แซมไปทำงานดิ
พี่แซม พี่แซม
ครับ
พี่แซม
ตาลอย
พี่แซมกินข้าวยัง
เอากินแล้วครับกินแล้วครับ
ใช่เลยพี่แซมยืนขำมาก
พี่แซมมีบอกว่าทำไมอยู่ๆมาโดนมาตรงนี้วะ
พี่แซม
หลายคนไม่เชื่อ
โดนทุกวัน
ยืนยันจริงป่ะแซมจริงป่ะชาลีแซมจริงป่ะ
จริงจริง จริงจริง very very same
หอมนะคะทุกคนเป็นแกลลอนขนาดนี้ถือว่าถูกมากๆนะคะราคาจาก
หอมสดชื่นทุกคนเสียนะคะอะไรมากๆ
279
373 1334 นะคะ
เสียนะคะ
อันนี้หน่อยได้ไหมผู้ชายแล้วถ้าผู้ชายอาบน้ำใช้
กดได้เลย
อ่ะนี่ฟอร์บอยฟอร์บอยเจมส์
คอร์สก็ได้ ฟอร์บอยฟอร์บอย
ทำไมบอยเจนพีทเจนพีทเจนพีท
พี่พีทขายเลย
มา
เจม
นี่เราคือของดีของดีผู้ชายบ้างอ่ะมาฝาก
อ๋อครีมอาบน้ำผู้ชายนะครับ
ทอสนี่เขาดังอยู่แล้วนะ
ของ
นี่
นานมาก
ทอส
ทรอสซิงคูเป้นี่นะครับผมนี่เฮ้ยอันนี้เหมือนยี่ห้อทรอสตัวเดียวกับน้ำหอมป่ะ
ใช่ ใช่ใช่โลออนโล
ใช่
เฮ้ยโฆษณาตัวแรกในชีวิตคือแบรนด์
ออน
ใช่
นี้ของผม
ทำท่าไงไหนดิ acting ดิ
ทุ ชูปีกทรอสฉีดอย่างนี้เลยผมจำได้ต
acting ดิ acting ดิ
อนนั้น16เข้าวงการวันแรกโฆษณาตัวนี้
เฮ้ยตอนนั้นยังหล่อหน้ายัง
เดี๋ยวก่อนกูยังรออยู่เหลือให้กูหน่อย
ไม่ตอนนั้นยังหล่อมากคือแบบแล้วแม่งมีจังหวะมีพี่ด้วยจำได้นะ
ตอนนั้นวัยรุ่น จำได้มาคู่กับไอ้กายชนนท์
เออ ไหนไอ้ดมหอมชื่อเออโอ้
นี่จะฉีด
แต่ถ้าเป็นพี่แซมนะต่อให้แกยังไงนะใจคุณจะใครจะฉีดแรงแค่ไหนพี่แซม ใครจะฉีดให้แรงแค่ไหนลองนี่
ชุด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 
พี่แซมของไหม
แซมเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวมาขายหน่อยทรอสอันนี้คือซิงคูเป้นะครับผมอันนี้
ยังไง ตัวนี้นะคะเป็น ใช่เป็นเจลอาบน้ำ
เป็นเจลอาบน้ำระงับกลิ่นกายหอมสะอาดสดชื่น
ลด 50% เหลือแค่
ตัวนี้ 50% เลยเหรอ
ใช่
179
109 บาท
เหลือ 109 บาท
109 บาทได้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้
ตีว่าขวดละ100อ่ะ
หอมนะกลิ่นเหมือนน้ำหอมเลยครับ
อ่ะ อันนี้มันเหมือนกลิ่น blue blue ป่ะ
ซื้อฝากแฟนได้นะคะ
ใช่ไหม
เป็น
สาว
กลิ่น Ocean Blue อ่ะผู้ชายชอบแน่นอน
450 ml
มีคนด่าผมบอกว่าแซวพี่แซมเดี๋ยวพี่แซมรู้สึกถูกคนก่อนพี่แซมรู้เรื่องที่ไหนแกยังยืนอยู่นี่เลย
ยังหัวเราะคิกๆหลังกล้อง
แกยืนอยู่นี่ใครบอกพี่แซมกำหมัดหนักอะไรแกยืนอยู่นี่
พี่แกบอกอย่าเผลอนะอย่าเผลอ
กำหนักนี่แหละกูกลัวยำหนักนี่แหละ
ผมว่าเหลือ109 บาทนะครับเหลือ109 บาทเท่านั้น
โอเค อ่ะผู้ชายครับ109 บาทนะ
ตีว่า100อ่ะ
450 ml นะถูกมากถูกมากครับ
ร้อยเดียว อันนี้คือเยอะนะพี่จริงๆถ้าเป็น shower gel ของผู้ชายอ่ะอันนี้คือใช้ได้นานนะพี่
นี่ไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
ใช่ใช้ได้ปีหนึ่ง
ใช้ได้นานมากเลยอันเนี้ยคือเยอะและทอสเนี่ยคือเป็นตัวที่แบบว่าเป็นแนวหน้าของการทำกลิ่นให้กับผู้ชาย
ปีหนึ่งนี่อาบเดือนละกี่ครั้งอะพี่
แกะโชว์เลยดิ แกะมันจะขยายโชว์ไหมพี่
เดี๋ยวแม่ค้าเขาตั้งวงส้มตำหรืออะไรเนี่ย
พี่ โทษนะ แป๊บนึงนะพี่พีบอกว่า
อ่ะฝากด้วยครับ
อะไร
พี่พีบอกว่าขวดเท่านี้ใช้ได้ปีหนึ่ง
แกะเดียว
ปีถ้า1 เดือนหนึ่งพี่อาบน้ำกี่ครั้ง
ไม่ใช้นิดเดียวใช้นิดเดียว
อ๋อ
มึงอย่าแซวเขาเยอะเขาอุตส่าห์บิวเขาบิวอยู่
ใช้นิดเดียวเนาะ
โอ้ยเพิ่งขัดขายเพิ่งขัดขาย
ใช่ใช้นิดเดียวใช้นิดเดียวใช้ได้ปีหนึ่งนะครับ
ยำหนักคืออะไรวะ
แต่
ยับยั้งแบคทีเรียด้วย 99.9% เนาะ
ใช่ครับเพราะบางคนเขาอาจจะแบบว่าไม่รู้สึกว่าชอบที่แบบจะฉีดอะไรเพิ่มบนตัวการใช้เจลอาบน้ำมันก็ทำให้กลิ่นทิ้งอยู่บนผิวได้หอมแบบธรรมชาติกว่าอะไรเงี้ย
มันกลิ่นแบบแมนๆใช่ไหมคะพี่เจมส์
ใช่ใช่อันนี้คือมีตัวรุ่นว่าซิงคูเป้นะตัวนี้เนี่ยมันจะกลิ่นแบบ ocean ก็คือแบบรู้เลยว่าถ้าพูดว่า ocean blue เนี่ยผู้ชายจะชอบกลิ่นนี้เพราะกลิ่นดูสะอาดดูสปอร์ตแล้วก็ดูซิ่งเหมาะเลยนะพี่พี่ได้ใช่เลย
อ๋อ
นะ ทรอสครับตัวนี้อ่ะ 109 บาท
109 บาทครับ 109 บาท
109 บาทกดตะกร้านะครับฝากอุดหนุนด้วยนะครับทุกๆคนนี่นะฮะ
ลด 50% นะคะจาก210 บาทเหลือ 109 บาท
ใช่ และที่สำคัญเขา confirm ด้วยตัวนี้เป็นตัวหมุนนวัตกรรมใหม่ของเขาชำระล้าง 99% ของแบคทีเรีย
พี่เจมส์ลองหมุนให้เขาดูเนื้อหน่อยได้ไหมคะหมุน
นี่